เอาละครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะฮะเขาบอกว่า mod นี้ระวังแสงแฟลชด้วยนะครับอ่ามีคำเตือนนะอ่ายินดีต้อนรับนะครับ ก็เราอยู่ใน mod ที่มีชื่อว่า vs กับ Violastro นะฮะไม่รู้ว่าอ่านว่า Violastro หรือว่า Violastro นะครับ แล้วก็ดึง Boyfriend มาทำการแข่งขันบนเวทีกับเขานะฮะต่อหน้าผู้คนมากมายนะมี Easter egg อะไรเพียบเลยล่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะฮะเขาขู่ Boyfriend ด้วยว่าจะจับ Boyfriend ไปขังคุกนะอ่าเรื่องอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปกันเลยนะครับไปก่อนอื่นเลยนะครับเหมือนเดิมนะฝากขอกำลังใจทุกคนด้วยการกดไลค์กับคลิปด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปตอนที่พี่ลงนะครับอ่ายินดีต้อนรับสู่ครอบครัวพี่พล AlmondBON นะมา <laughs> ชื่อด่าน Violet and Violent ยินดีต้อนรับนายสู่เวทีนะ Boyfriend เอ๊ะแล้วก็ฉันด้วยอย่าลืมฉันสิ บีป๊อปเอ้ยวันนี้เราจะมา rap battle กันภาคสองใช่ไหม เออนายสงสัยใช่ไหมล่ะว่าทำไมฉันถึงพานายมาอยู่ที่นี่แอบมีผู้ชมเป็นร้อยอยู่ที่นี่เลยนะแล้วก็ไหนจะผู้ชมทางบ้านอีกเป็นพันเลยล่ะ บีบสกิบับประเด็นของนายคืออะไรฮะจะ rap battle ยังนายจะต้องทำ colander ในชามแล้วก็ใช้ Flex Seal อะไรวะ <laughs> ซึ่งทั้งหมดเนี่ยฉันดูมาจาก Bing นะ Bing นี่ก็คล้ายๆ Google นะครับอาชญากรรมที่ร้ายแรงในออสเตรเลียเลยล่ะอ่า mod นี้แบบอ้างอิงมาจากคนในออสเตรเลียนะครับ เออแต่ว่านี่มันไม่ใช่ออสเตรเลียเออ บ๊อบสกับสโกสกะใช่ที่นี่มันไม่ใช่ออสเตรเลียนะเพื่อน แหมถ้านายอยากจะมีชีวิตรอดไปได้นะนายจะต้องเอาชนะฉันต่อหน้าผู้คนทั้งหลาย ไม่งั้นนะนายจะต้องถูกขังคุกเป็นเวลาอีกยาวนานเลยล่ะ เอ้ยอะไรกัน แหมระวังตัวให้ดีนะเจ้าโน้ตทั้งหลายแหล่น่ะเวลาอีก
Three, two, one, go!
<laughs> มีอะไรอย่างงี้ด้วย เอ้ยมาแล้ว เอ้ยมีโน้ตที่เป็นดาวด้วยกดแล้วมันเป็นไงอะ เดี๋ยวขอลองหน่อยกดเลย เอ้ยกดแล้วเป็นพลาดนะ อ่าแสดงว่าห้ามกดดาวนะครับ อ่างั้นเดี๋ยวขอเริ่มต้นใหม่นะครับมา let's go
Three, two, one, go!
เออมาแล้วนะเฮ้ยเวทีอย่างสวย เอ้ย Easter egg เพียบเลยนะด้านหลังนะทุกคน เอาว่ะ เจ้าตัวนี้มันจะจับ Boyfriend ไปขังคุกนะครับ เออ เอ้ยตอนมันหัวเราะ Boyfriend ช็อกด้วย เอาว่ะ ผู้ชมเยอะนะเดี๋ยวตอนท้ายคลิปเดี๋ยวพี่ใส่ Easter egg ไว้ให้ดูนะ จะได้เห็นชัดๆนะนะว่าในฝั่งผู้ชมมีใครบ้าง เอ้ยมาแล้วเอ้ยมีทำฉากมืดด้วย เอาว่ะ มา เอ้ยพลาดไปสอง <laughs> เอาว่ะเออ หน้าตาเขาก็ตลกดีนะ <laughs> มีแท้งแมนมีวิตตี้ด้วยใช่ไหมเนี่ย เอ้ยมีแมทด้วยอยู่ในฝูงชน แพม เอาล่ะเพลงที่หนึ่งก็จบลงแล้วนะมาเดี๋ยวไปดูเพลงที่สองกัน ทำไมตัวละครตรงกลางชั้นบนมันมีตัวสีสีด้วยเออนายช่วยฟังฉันสักหน่อยได้ไหมคือคือว่า เออ Boyfriend ดูเหมือนว่านายจะชนะนะรอบนี้เนี่ย เออ เออก็ไม่เลวนะ ถึงเวลาแล้วล่ะที่ฉันจะเข้าสู่ร่างเฟสสองนี้เนี่ย อืม อ่าแย่ละ เออ mod นี้พังหรือเปล่าเนี่ย เอ้ยอะไรกันเนี่ยฉันคงจะต้องแสดงโชว์ต่อไปสำหรับผู้ชมทุกคนแล้วนะ <laughs> อะไรวะป๊อปเป็นอหยังไงมาเพลงสองเลยไหมเพื่อน จะต้องบอกเจอเกี่ยวกับเรื่องนี้ เอาวะใครวะ เฮ้ยเพลงสองนาทีกว่า มา เออ แต่เขาทำฉากสวยดีนะทุกคน ไม่แย่ไม่แย่มอดนี้ โอ้รัวมาแล้ว เออ เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ เอ้ยชอบทำฉากแบบมืดๆเนอะ ให้บรรยากาศให้บรรยากาศ แหม โหโหดอยู่นะ เอ้ยไม่เร็วไม่เร็ว เอ้ยใช้ได้ใช้ได้ เออ เอ้ย เอาว่ะ โอ้ย พาไปตัว เอ้ย มา เอ้ย ถือว่าท้าทายดีนะเพลงนี้ เออ เออ มีเปลี่ยนสีด้วยนะ แสงไฟ เออ เข้าใจทำฉาก อ่า เพลงที่สองก็จบลงแล้วนะ มา เฮ้ย ทำไมต้องมีเสียงตดด้วย เออ ตอนนี้ฉันก็มาสู่เฟสสามแล้วนะ ฉันอยากจะ trolling แล้ว <laughs> mod troll มาจากไหน หุบปากไปเลยในเรื่อง trolling เออ ก็ได้ ฉันก็ว่างั้นนะนะ เออ แล้วก็ทำอะไรเหมือนเดิมเหมือนเดิมอีกแล้วนะ เออ อย่างน้อยฉันขอตัดผ่าเวทีครึ่งหนึ่งได้ไหม ฮะ เดี๋ยวก่อนนะ ไม่ อ่า โอ้ เออ ถ้างั้นก็ Violastro บอทได้เวลานายมาช่วยฉันแล้วนะ เฮ้ย <laughs> บิบบับ อะไรวะเนี่ย ฮะ ไม่สิ นี่ไม่ใช่เฮก ทำไมนายถึงโง่ขนาดนี้ฮะ อืม ว่าแต่อะไรทำให้นายคิดอย่างนั้นนะฮะ เบอร์เกอร์ <laughs> อะไรวะ
Three, two, one, go!
ไม่เข้าใจ <laughs> เอียงวะเนี่ย เออ เป็นอาจจะเป็นมุกของคนออสเตรเลียหรือเปล่า เออ มา เออ เขาถือว่าทำดีนะ โอเคอยู่ โห รัวอยู่นะเนี่ยเพลงนี้ โห ใช้ได้เลยนะ มอดนี้ เออ มา ได้อยู่ ได้อยู่ เออ เอ้ย <laughs> แต่ mod นี้กดสนุกนะครับ ไม่แย่นะ เออ ถือว่าท้าทายใช้ได้ เอ้ย เอ้ย เข้าใจทำ โอ้ดาวเยอะนะ แอบตาลาย เมื่อกี้เผลอกดดาวไปตัวหนึ่งเลย เอ้ย ฉากอย่างเจ๋ง มีอะไรเป็นวงๆขึ้นมารอบตัว boyfriend กับ girlfriend อะ โอ้ โอ้ยโหดโหดโหดเฮ้ยโคตรโหดเลย <laughs> เอ้ยแต่มัน เออ คือตอนนี้ไม่มีเวลาไปดูฉากเลยทุกคน พี่รู้แต่ว่ามีอะไรหมุนๆอยู่ที่ฉากหลัง <laughs> เอ้ยโหดใช้ได้มอดนี้ โอ้ย เจอปองปองปองไป <laughs> ตอนท้าย เฮ้ยถือว่าโหดใช้ได้นะเอาจริงๆรอพลาดไปเกือบร้อยเลยนะแปดสิบห้าตัวน้องๆลองไปโหลดกันเล่นดูนะฮะมันดีนะใช้ได้เลยล่ะท้าทายดี <laughs> ขอบใจนายมากนะ Boyfriend สำหรับมาเล่นที่เวทีแห่งนี้แล้วก็ทำการแสดงที่น่าทึ่งร่วมกับฉัน บีบเอ้ยนี่นายหลอกฉันมาแสดงโชว์ฟรีๆอ่ะเนี่ย เออเราจะกลับมาอีกครั้งสำหรับ special number นะครับทุกท่าน บ๊อบเอ้ยเดี๋ยวอะไรกัน เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปที่ไหนนะครับ แล้วเจอกัน เพลงลับปลดล็อกใน free play เรียบร้อยเอ้ยมา <laughs> ได้ achievement ด้วยว่ะเมื่อกี้ อ่ะเราไปดูใน free play กันดีกว่าว่าเขาปลดล็อกเพลงอะไรมา น่าอยู่เพลงสุดท้ายเนี่ยเพลง The Up and Down ระดับ Hard นะ
Three, two, one, go!
อ๋อสู้กับเจ้าตัวนี้ เออ ฉากอย่างแจ่ม เขาว่าฉากดีนะเออเข้าใจทำ โอ้ย เอ้ยทำไมลูกศรมันแปลกๆ เออ Boyfriend ใส่แว่นอย่างเท่ เออ เฮ้ยเข้าใจทำ ไอ้นี่เหมือนเฮกใช่ไหม <laughs> หัวทีวี เดี๋ยวแล้วเราต้องกดตรงไหนอะเส้นมันแปลกๆ เออ ได้อยู่ได้อยู่ เหมือนมันบังคับพลาดเลย <laughs> เอ้ย เอาว่ะ ดูดิ เส้นมันแปลกๆใช่ไหม เออ <laughs> อย่าบอกนะเป็นแค่นี้ อย่างเฮ เอ้ย เอาว่ะ แหม <laughs> เพียงแค่เราสองนะ ปลด achievement Synthetic Bee achievement อีกสองอัน เอ้ย เอาว่ะ เอ้า มีอีกเพลงหนึ่งนะครับ มา เดี๋ยวเราไปดูกันนะ Harmony ไปดูกัน
Three, two, one,
เอ้ย เพลงเพียบเลยนะมอนนี้ เอ้ย เฮ้ย ทำฉากอย่างเจ๋ง เฮ้ย อะไรอ่ะ เอ้ย ชอบ เฮ้ย เท่ Boyfriend อย่างเท่เลยนะ Girlfriend ก็สวยเชียว เอ้ย Boyfriend หัวเราะด้วย เอ้ยใช้ได้ใช้ได้ mod นี้ มันดี เอ้ยชอบเพลงสุดท้ายอ่ะ นี่แบบแต่ละตัวมีพลังสี่สายใช่ไหม ดินน้ำลมไฟ มาจากการ์ตูนหรือเกมอะไรหรือเปล่าอันนี้พี่ไม่รู้จักนะ <laughs> แต่ Boyfriend อย่างเท่เลยว่ะชอบ เอ้ย เอาอ่ะ เอ้ยสี่ตัวผัดกันร้องนะเข้าใจทำ อารมณ์เหมือน Boyfriend เป็นบอสของเกมอะไรอย่างนี้เลย เอ้ยชอบนะ ชอบมากเลยตอนที่แบบช็อต Boyfriend หัวเราะ <laughs> เออ เอ้ยหัวเราะขึ้นไปแล้วนะเออ Onto the Venture ปลดอีก achievement หนึ่งเอ้ยเข้าใจทำว่ะ mod นี้เอาเป็นว่าชอบมากเลยนะเอาละครับทุกคนก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ mod วี เอส กับ Violastro นะฮะก็เหมือนท่าทางจะเป็น mod ที่มาจากฝั่งออสเตรเลียนะถ้าให้พี่เดานะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ <laughs> ก็ถือว่าเป็นเนื้อเรื่องที่แปลกใหม่ดีนะเออแล้วก็มีเพลงมันๆถึงห้าเพลงเลยนะฮะเต็มอิ่มกันไปนะสำหรับ mod นี้ขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับการรับชมคลิปพี่พล AlmondBON นะฮะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้พี่พลขอจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะยังไงเดี๋ยวใส่ Easter egg ให้ทุกคนดูในท้ายคลิปนี้นะฮะลองไล่กันดูนะว่าในแต่ละฉากเนี่ยมีตัวละครตัวอะไรกันบ้างนะครับเอาล่ะขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับการรับชมนะฮะพี่พลขอกำลังใจทุกคนด้วยการกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้พี่ขอลาไปก่อนนะทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันที่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ